ซื้อซูชิมาเมื่อวานไปเมืองเอิร์นเชิญสวิกมา มี6คำ 6คำ85โครโน85 200กว่า อันนี้ก็บีบ แฮมเบอร์เกอร์ dressing ใส่ แล้วก็มีวาซาบิ แล้วก็มีขิงดอง แล้วก็มีซอสนิดหน่อย นั่งดู YouTube แล้วก็คั่วงาไป ด้วย Vad sa du พี่ใหญ่ เวลาบ่าย 2จะบ่าย 3แล้วอีก15นาทีบ่าย 3ข้างนอกประมาณกี่องศาวะวันนี้2องศามั้ง เอ้ย เมื่อกี้ไปตอนไปหาเพื่อนบ้าน0องศา ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ1องศาแหละ ดูวันนี้ก็ได้ 5องศา จริงเหรอ ดูโคมไฟดึงออก ดึงโคมไฟอันเก่าออก เพราะว่าจะลองโคมไฟอันใหม่ไง ก็ไม่ลองสักที <laughs> ซื้อกล้วยทับมา1แพ็คนะคะ แพ็คหนึ่งก็43โครนโนก็ตก160ได้170บาทกว่า170นะ170บาทได้250กรัม ซึ่งอันนี้ก็ปาไปแล้วน่าจะ25กรัมเป็นซอสนั่นเอง เป็นเรียกว่าน้ำจิ้ม ในแพ็คหนึ่งเขาก็เอามาใส่ เขาก็เอามาอย่างเงี้ย พลาสติกเนาะ มันก็มี1 2 3 4 5 6 7 8 8ลูกได้เยอะอยู่นะ ก็ตกลูกละ5ถ้ากล้วยอ่ะ ที่เนี้ยก็โลละประมาณ150 170โครนเนาะ เดี๋ยวแกะอีกรอบนึงก่อน นี่นะ เดี๋ยวไปอุ่น ก็เวฟประมาณ 4-5 นาทีเขาเขียนบอกเนาะ ถามว่านี่ไหม มันก็แพงเท่ากล้วยเท่ามะละกอ เพราะมันโลละ150 175 179แต่ถ้าถามว่ามันง่ายต่อการกินอยากกินก็ได้กินเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วซอสก็ต้องเอาไปอุ่นก่อน จะได้อร่อยอร่อย ทำไมไม่ค่อยนี่ เบื่อมากนั่งอะไรนะ นั่งซ่อม อันนี้กับพี่คิดสองคน ซ่อมเขาเรียกว่าอะไรม่านกันแดดเหรอที่บ้าน เดี๋ยวไปอุ่นไมโครเวฟก่อน มันไม่หอมเลยเพราะว่าต้องเอาอบในเตาไมโครเวฟเนาะถึงจะได้หอม เคยทำกินนะเคยเอา กล้วยฝรั่งอ่ะกล้วยหอมอ่ะ มาปิ้งบนเตาไฟฟ้า อร่อย มันต้องใส่มะพร้าวด้วยนะถึงอร่อย น้ำจิ้มมันอ่ะ กินให้หายอยาก อันถาดแรกอ่ะ ก็ฟองนะก็ฟองว่ะเขาเรียกว่าอะไรวะก็ฟูนะแต่ข้างในมันไม่สุกก็ไม่รู้ว่ามัน ยังไม่เย็นดีหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูก่อนเดี๋ยวไปดูก่อนอันนี้ถาดที่สอง ถาดที่สองนี่สวยเลยแล้วเพิ่งมาดูว่าเอาเฮ้ย มันมีอยู่แบบ หลายขนาดเว้ยเฮ้ย แปลว่าถ้ามันมีหลายขนาดแบบนี้ไออันใหญ่เดี๋ยวจะ ไม่สุกด้านในนะ เดี๋ยวไปดู ไอถาดแรกก่อนที่ว่าไม่สุกด้านในตอนนี้สุกหรือยังเขาเอาไม้ไปด้วย หมดแล้วอะไม่รู้ว่าสุกหรือเปล่าแต่หมดแล้ว <laughs> ตายแล้วพี่คิด <laughs> ก็ครั้งแรก เจ๊ก็ชิมไปแล้วสองอันนะสุกไม่สุกแต่ ด้านในเราก็กวนแล้วใช่ไหมเดี๋ยวไปเอาไส้ออกมาก่อน เพราะไส้มันเหลวเกินไปเมื่อกี้ ไม่เห็นยากเลย อันข้างในมันไม่สุกไส้ข้างในมันไม่สุก